นี่ อันนั้นยายจะทำแอปเปิลตากแห้ง วันนี้ไม่ทันแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยทำ ไม่แน่ตอนเย็นกลับมาค่อยทำ หรือไม่ มาหาเก็บผลไม้ไปฝากเพื่อน พรุ่งนี้จะไปเก็บเห็ด จะไปเก็บเห็ด ดูสิ สวยๆ เนาะ อร่อยเปล่าล่ะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเอาอะไรมาเก็บ เดี๋ยวไปเอาแอปเปิลหน่อย แล้วก็มาเอาลูกแพรต้นนี้ เดี๋ยวไปเอาแอปเปิลก่อน เดินผ่านก็อดไม่ได้ ลูกแพร ต้นนี้ลูกเล็กแต่อร่อย ร่วงละ ยายขอเก็บก่อนนะ เก็บเอาหลายๆ สายพันธุ์เพื่อนๆ นี่ ไปเอาลูกแพรอีกหน่อยนึง ก็เต็มตะกร้าละ เดี๋ยวเอาสีม่วงอีกหน่อยนึง เดี๋ยวก่อน สีม่วงเหลือแต่สูงๆ ละ ได้แล้ว ไปเก็บองุ่นให้พี่หมื่น องุ่นฝากใครไม่ได้หรอก องุ่นไม่สวย ไว้กินเองดีกว่า ไปฝากเดี๋ยวเขาจะหาว่าเก็บของไม่สวยไปฝากเขาอีก ไว้กินเองดีกว่า แล้วก็ไปอาบน้ำแล้ว ตอนเย็นจะไปเดินเล่น ก็เลยเก็บไว้ พรุ่งนี้จะไปหาเห็ดเนาะ ไปเก็บองุ่นให้พี่หมื่นก่อน เก็บองุ่นเสร็จก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วเพื่อนๆ แต่ก่อนไปใหม่ๆ ใหม่ๆ ไปตอน 6 โมงครึ่ง แล้วขยับมา 6 โมง เดี๋ยวนี้ขยับมา 7 โมงครึ่งแล้ว เพราะว่ามันมืดไวนะ เดี๋ยวต่อไปก็จะไม่เดินแล้ว ต่อไปก็จะเล่นกีฬาในบ้านแล้วต่อไป องุ่น ไม่มีใบแล้ว มีแต่องุ่นแล้ว เห็นปะ ไม่มีใบแล้ว ดูเพื่อนๆ องุ่น หนาวแล้ว ใบร่วงหมดจ้า เหลือแต่องุ่น เหลือแต่องุ่น <laughs> เหลือแต่องุ่น <laughs> ไป แค่นี้แหละ ยายไปอาบน้ำก่อน นี่ อันนั้นยายจะทำแอปเปิลตากแห้ง วันนี้ไม่ทันแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยทำ ไม่แน่ตอนเย็นกลับมาค่อยทำ หรือไม่ก็มะรืนนี้ พรุ่งนี้ก็ไม่อยู่ เนี่ย มะเขือเทศก็เดี๋ยวตอนเย็นจะเอาไปทำกับข้าวไว้ให้พี่หมื่น ตอนกลับมาจากเดินเล่นกีฬานะ ตอนนี้ไม่ทันละ ไปอาบน้ำก่อน